สำหรับหลายๆคนที่กำลังจะเลือกซื้อกางเกงยีนส์ PIGER WORKS และเจอกับตัวเลขต่างๆมากมาย สอง สาม สี่ หก ห้า แปด โอ้ ตัวเลขเยอะแยะมากมายไปหมด ด้วยกางเกงยีนรุ่นแรกคือ Number five หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ตัวเลขด้านหน้า Number five จะเป็นตัวเลขที่บอกทรงของกางเกง ส่วนตัวหลัง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ คือจะเป็นตัวเลขที่บอกรหัสของเนื้อผ้า Number five มาจากกระดุม ห้า เมตร แล้วเราเอาเลข ห้า เป็นเลขที่ตัวแทนทรงของขากางเกงที่มีความเป็นกลาง เรามองเลข ห้า ที่ไม่ได้เลขมากไป น้อยไป เราก็มองกางเกง Number five ว่าเป็นกางเกงทรงกระบอกตรง ไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้เล็ก เพราะฉะนั้น Number five จึงเป็นกางเกงยีนรุ่นแรก และเป็นตัวเลขแรกของเรา รุ่นต่อมาหลังจากที่ Number five ได้รับความนิยม ไฟว์ เอส เป็นคำตอบต่อมา เราทำกางเกงกระบอกตรง กระดุม ห้า เมตร เอวกลางไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไป แต่ขาเล็กลงเรียกว่า ห้า เอส หรือว่า ห้า Slim นั่นคือกางเกงรุ่นที่สองของเรา จากนั้นกางเกงที่ขาเล็กลง กระดุมจาก ห้า เมตร เราต้องการให้เอวต่ำลงเป็นกระดุม สี่ เมตร Number สี่ จึงเป็นตัวเลขที่เราหยิบยกขึ้นมา Number สี่ นั่นจึงหมายถึงกางเกงยีนเอวต่ำกระดุม สี่ เมตร ขา super slim มีลูกค้าหลายๆท่านที่อยากใส่กางเกงยีนส์ PIGER WORKS กับบูทแล้วเราก็นึกถึงตัวเลขมาหนึ่งเลขก็คือเลขเจ็ด เลขเจ็ดมาจากเวลาเราเขียนเลขเจ็ดจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเรากลับเลขเจ็ดกลับหัว เราจะเห็นว่าปลายมันบานออกมา เหมือนกับทรง boot cut ที่เรานำมาใช้ตัดเย็บในช่วงนั้น เพราะฉะนั้น number เจ็ดก็จะเป็นตัวเลขที่แทนกางเกงยีนทรงปลายขาบานหรือว่า boot cut เอวกลางๆกระดุมห้าเมตร รุ่นต่อไปที่ที่ผมจะพูดถึงก็คือกางเกงที่พัฒนามาจากกางเกงที่ผมใส่เองก็คือผมอยากใส่กางเกงยีน boot cut ที่ปลายขาไม่บานมากจนเกินไป แล้วเราอยากให้กางเกงมีริม เพราะกางเกง boot cut เนี่ยโดยส่วนใหญ่ริมเขาจะหายไป เพราะว่าปลายขาที่บานออกค่อนข้างมาก เราออกแบบทรงใหม่ที่ปลายขาบานเล็กน้อยที่เราเรียกกันเล่นๆว่า shoe cut หรือว่าใส่กับรองเท้าที่คลุมเล็กน้อย ใส่กับรองเท้าอะไรก็ได้ที่ไม่จำเป็นต้องบูทใส่กับรองเท้าหนังก็สวยใส่กับรองเท้าบูทก็ยังสวยอยู่ หรือใส่กับ sneaker หรือรองเท้าผ้าใบก็ยังสวยอยู่ นั่นก็คือ number หก กางเกง number หก จึงเป็นกางเกงที่ปลายขาบานเล็กน้อยก็คือมันจะบานน้อยกว่า number เจ็ด แต่ว่ามีริมยังคงเก็บรักษาริมอยู่ และ number หก ก็มีรุ่นแตกย่อยก็คือ number หก แอล หก แอล ก็คือ หก low rise ก็คือเป็น number หก จะเหมือน number หก ทุกอย่างแต่ว่าเอวต่ำ ตอนนี้เพื่อนๆก็จะรู้จักกางเกงยีนส์ PIGER WORKS number สี่ number ห้า number หก และ number เจ็ด ไปแล้ว มาถึง number แปด number แปด เนี่ยพอเราเห็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูง เราก็นึกถึง โอเค เราตั้ง number ห้า คือกางเกงที่กลางๆ กระบอกตรงไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ในขณะที่ number สี่ เลขน้อยลงเป็น super slim เราก็มองถึง number แปด ที่เป็นทรง vintage cut หรือว่าจะออก loose fit เล็กน้อย ก็คือกางเกงที่มีขากระบอกใหญ่ เพราะฉะนั้น number แปด จึงเป็นตัวเลขแทนกางเกงกระบอกใหญ่เอวสูงของเรา มาถึงกางเกงอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กัน นั่นก็คือ number สิบ ชื่อ number สิบ มาจากเอ่อเริ่มต้นในการออกแบบ number สิบ เราต้องการกางเกงทรงช่างที่เต็มไปด้วยอรรถประโยชน์ในการใช้สอยมีกระเป๋าต่างๆ มากมาย เราออกแบบตามการใช้งานของกางเกง Carpenter Pants หรือกางเกงช่างไม้ในสมัยก่อน ซึ่งกางเกงช่างไม้ในสมัยก่อนมักจะมีสายคล้องสำหรับเกี่ยวค้อน ด้ามค้อน หรือว่าจุดที่ต้องใส่ตะปู หรือต้องใส่เครื่องมือช่าง อุปกรณ์ช่างต่างๆ จุดใส่ไขควง เพราะฉะนั้นกางเกง number สิบ จึงเป็นกางเกงที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการ character เป็นกางเกงทรงช่าง เลข สิบ มาจาก Activity ใช้สอยหรือกระเป๋าทั้ง สิบ จุดในกางเกงนั่นเอง เพราะฉะนั้นหมายความว่าใน number สิบ จะมีกระเป๋าทั้งหมดรวมกันของทั้งตัวถึง สิบ จุด อันนี้ก็คือกางเกงขายาวทั้งหมดของ PIGER WORKS พอมาถึงกางเกงขาสั้น กางเกงขาสั้นเราจะมีอยู่ สอง ทรง เราจะเรียกแทนทรงว่า number สอง number สอง ก็คือกางเกงขาสั้น และ number สอง ขาสั้นจะแยกย่อยเป็น number สอง เอ และ number สอง บี number สอง เอ ก็คือกางเกงในทรงคลาสสิกของยีนส์ก็คือ Five Pocket เป็นขาสั้น ส่วนกางเกง number สอง บี จะเป็นทรง Carpenter Pants แต่ว่าเป็นขาสั้น ก็คือจะเป็นกางเกงทรงช่างแต่ว่าขาสั้นนั่นเองนะครับคร่าวๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจทรงของแล้วก็ศึกษาเรื่องของเรื่องราวของ PIGER WORKS แล้วก็กำลังเลือกหาทรงต่างๆของ PIGER WORKS อยู่นี่น่าจะเป็นเป็นคำตอบที่คลายความสงสัยให้กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับโอเคสำหรับในวันนี้นะครับก็อธิบายเรื่องทรงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวในวันต่อไปถ้าเพื่อนๆสงสัยอยากรู้สเปคส่วนไหนของกางเกงยีนส์ PIGER WORKS ถามเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะไขคำตอบให้ครับ